สวัสดีครับวันนี้นะครับ เก็บงานที่หนอง กองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ บ้าน3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ
คุมสีไม่ได้เลย สีนี้สมน้ำไม่ยาก
ภายในห้องโถจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนสีเขียว เป็น ฝ้าหลุม2ระดับนะครับ ประตูจะเป็นลายไม้นะครับ วงกบจะเป็นสีโอ๊ก ห้องนอนที่1นะครับตอนนี้จะเป็นห้องนอนที่2นี่จะเป็นห้องนอนที่3นะครับ เป็นโทนสีฟ้า ตัวนี้จะเป็นเงาเงา หลอดไฟนะครับ จะมีลางๆเป็นเส้น นั่นนะครับ ตัวนี้ ที่งานออกมาไม่ดีแล้วก็จะปรับปรุงให้มัน ดูดีนะครับ ตรงที่มันมีปัญหาไม่สวยนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ก็จะมี สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไว้ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะมีเดินสายกาวไว้ให้ด้วยนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้เสียที่ใช่ปะ เสียแค่เดียวเจ้าวะ
ว่าบันไดน้อยๆมันขึ้นได้อยู่ บันไดก็นั่นน่ะ เขาบ่ได้ไปดอกเขาก็บอกให้เจ้าไปขึ้นไปหั่นน่ะ บ่ได้จับดอกเนาะบันไดเนาะ บันไดแม่บ่ได้จับดอกว่า บ่แม่นนั่นบันไดน้อยๆเนี่ยบันได ที่สูงบ่ค่ะ
ต้องเก็บนานอีกนิดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ